พบกับผม Toze Channel ต่อนะครับ กับทาราแม็กที่สุดขีด ตอนนี้ผมอยู่ตรงแยกลำสาลีนะครับผม ถ้ามันเกิดสมมติว่าถ้า คุณไปทางนี้นะครับ จะไปทางสะพานสูงกับมีนบุรีนะครับ ถ้าไปทางด้านนี้ที่มีตึกอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนเรามีฟ้าสวยๆตรงนี้เนาะ อันนี้ไปมอรามนะครับผมมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ แล้วก็สนามสนามกีฬาหัวหมากนะครับผมรวมถึงอินออสเตรเลียหัวหมากแล้วรถไฟฟ้ากำลังมาแล้วครับ ตอนนี้มาจากทางฝั่งเดอะมอลล์บางกะปินะครับ โลตัสแล้วก็เอ็นมาร์คพลาซ่านะครับรวมถึงตะวันนาด้วยนะครับรถก็มาแล้วนะครับ โอ้โหลำยาวๆเลยครับ นี่ครับกำลังมาแล้วครับ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับ ขยายได้แค่นี้นะครับ โอ้โห ใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ ต้องไปขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวไปสถานีต่อไปได้เลยครับ อันนี้เรามุ่งหน้าไปทางสำโรงนะ โอเค ตอนนี้อยู่แยกสถานีแยกลำสาลีนะครับ มาแล้วครับ ไปขึ้นก่อนนะจ๊ะ โอเค สวยมาก นี่ครับผม นี่ครับ